ค่ะ
วันนี้จะมาทำการบ้านอะไรคะ
ทำกันบ้านอะไร
ระบายสีรูปอะไรคะ
ลูกหอเทศ
โอเคอ่ะเริ่มเลยค่ะ
มันมีช้างด้วย
เราช้างหนูระบายไปแล้วได้3ดาวค่ะ
โอเคเจ๊
รีบระบายลูกอะไรเร็วอ่ะคุณแม่ถ่ายแล้วนะคะ ถ่ายเลยค่ะ
เอาตรงนี้นะ
ค่ะโอเค
เฮ้ยไม่เอาตรงนี้เอาตรงนี้นี่ เอ๊ะพายุ
อ่ะรีบระบายคุณแม่รออยู่ค่ะ อ่ะรีบทำลูกรีบทำ อ่ะรีบทำลูกรีบทำค่ะ รีบทำก่อน อ่ะรีบทำลูกอ่ะเร็วคุณแม่รอเร็วๆนี่เดี๋ยวจะได้เสร็จเร็วๆนี่ โอ้มีตั้งหลายรูปนี่เร็วๆค่ะนั่นน่ะมันจะพัง อ่ะเร็วนี่ระบายรูปสีอะไรเนี่ยสีอะไรลูก
อายุ
สีอะไรคะ
สีชมพู
ไม่ใช่สีอะไรบอกใหม่
สีม่วง
สีเขียวค่ะ กรีนสีเขียว
คุณแม่หนูไม่ชอบมันนี้นะ
สีอะไรเปลี่ยน
โอ้เอาสี อะไร ได้มีทุกวัน
อืม
เอาสีนั้นนี้
อืม
หนูเขียนชื่อให้
ไม่ เขียนไม่เขียนตรงนั้นก็ให้ผู้ปกครองเขียนอ่ะหนูระบาย
เฮ้ย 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 ยังไม่เสร็จ ตอนนี้
รีบทำค่ะเดี๋ยวคุณแม่จะปิดแล้วนะถ้าหนูไม่ทำคุณแม่ปิดนะ
หนูอยากทำ
อืม
บ้านเห็น
อืมเห็นไหมนั่นน่ะ
อ้าว ไม่
นอนดันขาตรงนี้ขึ้นให้แม่หน่อยสิลูกนอน อ่ะทำ อ่ะรีบทำลูกคุณแม่ปิดแล้วนะคะ โอเคไหม
หนูอยากทำคนเดียว
โอเคอ่ะระบายเร็วๆลูก ระบายสีอะไรนั่นน่ะ สีไข่เหรอ
สีไข่
โอเคระบายให้เต็มเลยค่ะ
สีไข่
สีไข่
ข้างดูข้างหน้าสิ
ไม่ดูแล้ว ไม่ดูแล้ว ไม่มีแล้วลูกระบายเลยๆระบาย
เห็นแล้ว
โอเคเอาสีอื่นบ้างเอาลูกอื่นบ้าง
เอาสีตรงนี้ สีสบายสบายตรงนี้
ระบายตรงใบมัน
ใบเฮ้ย
ระบายเลย
มันนะ
ระบายไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แม่ลบให้หนู
เดี๋ยวแม่ลบให้ระบายลูก
นี่มันออกแล้วนะ
ค่ะระบายอีก
สวยไหม
สวยค่ะ สวยมากๆเลย
แม่เสียงมันเป็นอะไรน่ะ
แล้วสีมันสีม่วงสวยอ่ะสีใหม่บ้างค่ะ
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จเหรอคะ ยังไม่โอเคเหรอคะ
เห็นแล้ว
โอเคเอาสีอะไรอีกคะ
เอา
สีอะไรลูก
สีแดง
สีแดง
ทำกันบ้านก่อนนะ
โอเค
กินข้าวมันไก่นั่นแหละนนท์
ทำกันบ้าน
กินข้าวมันไก่ไปหนูท
ทำกันบ้าน
กินข้าวแล้ว
ำหนูทำการบ้านอ่ะไปหนูทำเลยอ่ะทำเลย
บ้าน เสร็จแล้วเอาสีอื่นบ้าง
โอเค
เอาสีชมพู
ขยับนี้มาทางนี้
หนูอยาก
เดี๋ยวมันตกนะ มันจะตก ขยับมาฝั่งนี้นิดนึง โอ้ย
เฮ้ย
ไอ้อ่ะนั่ง
ไม่ก็เอานี่ดีกว่าเราจะเอานี่ก่อน
พี่เสร็จธุระแล้วจะรีบกลับมาเดี๋ยวนี้นะ
สวยจังเลย มะเขือเทศ มะเขือเทศ มะเขือเทศเป็นผักที่อร่อย
อยากกินอ่ะ
เดี๋ยวระบายสีให้เสร็จ
แม่กินผักเทศ
โอเค งำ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 อร่อยจังเลยอ่ะอันนี้หนูรีบระบายสีมะเขือเทศ
กินผักเทศ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ ไม่สบายสีดอก
โอ้ ยแนนนี่ เอาเร็วๆมันล้มแล้วเนี่ย รีบทำลูก ทำรูปใหม่บ้างรูปนั้นเต็มแล้วทำรูปใหม่บ้าง
ตอนนี้นะหนูอยากว่าสีตรงนี้อ่ะ
อันนี้ยังไม่โดนเลยเนี่ยมันรอเพื่อนมันอยู่นะ
ตอนนี้โดนอะไรสีม่วง
ระบายแล้ว
มันมีสีม่วงอะไรเนี่ย สีนั้น สีแดงอยู่ไหนอ่ะ สีเขียว
ระบายเลยเลย
สีม่วง
ระบายเลย
สีเขียวอยู่ไหนล่ะ
ระบายเลยเลย
สีเขียว
เอาระบายดีๆเลยเลย
สีเขียวอยู่ไหน คุณแม่สีเขียวล่ะ หนูไม่เห็นสีเขียว ใช่ไหม ใช่สีเขียวไหม
ค่ะเอาระบายเลยเลย
แม่สีเขียวอยู่ไหน
เอาหยิบขึ้นมา
แม่ไม่เห็นสีเขียวเลย
อันนี้สีเขียวเยอะแยะเลยเนี่ยนะ
สีเขียวอยู่นี่
นี่ก็สีเขียวนี่ นี่สีเขียวแก่ นี่สีเขียวอ่อนอ่ะ
นี่สีโค นี่สีโค
ระบายโอ้สวยจังเลยค่ะ
แม่มันมาตรงท้ายอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่เห็นหนูอยู่
แม่รักหนูไหม
รักค่ะ
เอ้ยแม่ ไอ้ลูกเพื่อน จะมีพายุ อัน กันแบบ
รีบระบายเลยอีกรูปไหนที่ยังไม่ระบาย
ยังไม่เสร็จ
มองดูซิเนี่ยมองดูหน้าหนูซิเสร็จยัง
ยังไม่เสร็จ
เดี๋ยวมันจะขาดอย่าจับเยอะ รีบทำมันจะเปียกมันจะเปียก การบ้านจะเปียกรีบทำ
กันบ้านเปียกป่ะ เราจะฉีกกันบ้านเหรอ เราจะฉีกกันบ้านบ่
เราจะระบายสีรูปมะเขือเทศนะคะต่อไปเราเอาสีอะไรคะ
คุณแม่หนูจะเอา
ต่อไปเราเอาสีอะไรคะ
หนูจะเอา หนูอยากไปดูชุ่ม
คุณแม่หยิบให้นั่งรอโชว์ซิโชว์ซิโชว์ซิหนูระบายส้มมาจากโรงเรียนสวยไหมโชว์ซิ
หนูอยาก สวย
ไหนโชว์ซิ นี่หนูได้กี่ดาว นี
ได้กี่ดาว
่ <laughs> หนูได้กี่ดาวคะ โอเค เอาวางไว้ตรงนี้ คุณแม่เห็นแล้ว วางไว้ เอาวางไว้
คุณแม่ยังไม่ได้
เอาวางไว้ตรงนี้ อ่ะหนูระบายอันนี้ก่อนนี่
ยังไม่ได้ระบายตรงนี้เลย
ไม่ต้องแล้ว อันนี้คุณครูตรวจให้ดาวแล้วหนูต้องระบายอันนี้เพื่อจะให้คุณครูให้ดาว คุณครูจะได้ให้เยอะๆดาวด้วย
โอเค
ดาวสวย อันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ
ดาวสวยนะ
ค่ะ อ่ะ
แม่ กี่ลูกอ่ะ
ระบา
แม่ทำไมกี่ลูก
ย อันนี้เสร็จแล้วเหลืออันนี้
เราจะไปตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้ อ่ะโชว์ก่อนสิ
มัน
ดูนี่กว่าจะเสร็จเนี่ย เดี๋ยวแม่ดูก่อนนี่กว่าจะเสร็จเนี่ย ได้แค่นี้ก่อน เดี๋
น้องแนนหน้าบูด
ยวขออนุญาตระบายต่อกันนะคะ
น้องแนนหน้าบูดน้องแนนหน้าบูดหน้าบูดหน้าบูด
ท่านผู้ช ม เดี๋ยวขออ่านบอกท่านผู้ชมซิเดี๋ยวหนูขอ
แม่ดูสิน้องแนนหน้าบูดน้องแนนหน้า
ไหน